สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการ บุญรวีตีข่าวก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยครับในช่วงรอบๆบ่ายอย่างเนี้ยทุกวัน ก็จิตตกกันทุกวันครับเสียใจกันทุกวันไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้อีกกี่วันกี่เดือน มันเป็นอย่างนี้จริงๆวันนี้สบคก็แถลง ตายอีกยี่สิบห้าศพ ยี่สิบห้าศพครับ สี่วันร้อยสี่วันร้อยสี่วันร้อยกว่า และก็ป่วยอีก วันละ สองพัน กว่าศพสี่วันร้อยครับ แล้วเดือนหนึ่งเท่าไหร่ เรื่องอย่างนี้เปิดเรียกว่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง เรามาถึงวันนี้ได้ยังไง พี่น้องประชาชนแหลกลานหมดในเรื่องการค้า ตลงตลาดปิดหมดหลายแห่งที่มีปัญหาก็ปิดหมดปล่อยให้คลัสเตอร์มันขึ้นที่นู่นที่นี่เดี๋ยวตรงนู้นติดนี่ตรงนี้ติดขนาดใกล้ทำเนียบรัฐบาลนะ เป็นตลาดที่ใกล้ทำเนียบรัฐบาลยังมี เปิดเล่นการพนันกันแล้วก็ มีคลัสเตอร์คือติดเชื้อไวรัสโควิด เรื่องอย่างนี้ก็มีขึ้นเมื่อวันซืนนี้ ก็พยายามครับผมก็พยายามไม่ได้ขัดขวางเรื่องการฉีดวัคซีน มันมีส่วนน้อยมีส่วนน้อยที่ประสบกับปัญหาในการแพ้วัคซีน และบางคนถึงแต่ชีวิตเนี่ยมีสื่อมวลชนก็ลงกันเรื่อยๆเป็นเรื่องที่เราเศร้าใจพี่น้องเขาก็เศร้าใจ อยู่ๆสามีอยู่ดีๆเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่จังหวัดจังหวัดอะไรจังหวัดแพร่ อยู่ดีๆครับ เพราะเป็นผู้นำท้องถิ่น ก็ต้องทำเป็นตัวให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเฮ้ยฉันได้ฉีดวัคซีนแล้วไปฉีดกลับมาก็ยังไปไถนาไปทำไร่ทำนาได้ไปทำสวนได้ แล้วอยู่ๆสองวัน ก็ตาย มันเกิดอะไรขึ้น ไปหาหมอบอกหมอมีโรคประจำตัวคือยัดไอ้โรคประจำตัวให้กับทุกคน รัฐบาลไม่เคยยอมรับผิดเลย ว่าคนที่เสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนนั้นเป็นการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน เพื่ออะไรครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงการ ที่จะมาชดใช้ค่าเสียหายหรือเปล่า มันต้องยอมชดใช้ แม้กระทั่งมีผลข้างเคียงรัฐบาลก็ต้องยอมชดใช้ และยิ่งเสียชีวิตซึ่งเป็นสามีเขาเป็นภรรยาเขาเป็นลูกเขาเป็นปู่ปู่ย่าตายายเขาเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกยังไงครับคุณประยุทธ์ มันเป็นความรู้สึกที่เศร้า ไม่ใช่ลูกท่านไม่ใช่หลานท่านไม่ใช่ป้าพี่ป้าน้าอาของคณะรัฐบาลญาติโกโหติกาโคตรเง่าศักราชของท่าน ท่านอาจจะไม่รู้สึกรู้สา ขอโทษยังไม่ขอโทษเลย เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่เกิดความรู้สึกผมเองมานั่งพูดอย่างนี้ เป็นสื่อที่ออกมาพูดอย่างนี้ผมก็เกิดความรู้สึก ว่านี่คือความยุติธรรมมันมีไหมความรับผิดชอบในการเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยมันมีหรือไม่ ไม่มีก็ออกไปสิ มึงมาอยู่ทำไมออกไปเลย พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้ต้องการคุณหรอกมีแต่สลิ่มพวกคุณเท่านั้นที่สรรเสริญเยินยอที่เกาะแข้งเกาะขาได้เงินได้ทองกัน ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดลอยๆคุณไปดูสิ ได้งบประมาณไปเท่าไหร่กนกอะ ได้ไปเท่าไหร่ แล้วประกาศคุยหลาเลยออกมาว่าเฮ้ยได้งบประมาณจากรัฐบาลไปทำโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นทำโปรโมชั่นพ่อสิไปทำทำไมเอาเงินไปช่วยคนยากคนจนเอาเงินไปช่วยคนติดโควิดเอาเงินไปช่วยคนป่วยคนตายไม่ดีเหรอเอาเงินไปซื้อวัคซีนไม่ดีเหรอ ดีไหมล่ะ แล้วคุณไปให้คนนี้ทำไมไม่ให้คนนู้นทำไมคุณไม่ให้ผมบ้าง ผมไม่เอาคุณหรอกให้ก็ไม่เอาเออ อยู่ได้บุญรวีอยู่ได้ด้วยพลังใจจากพี่น้องประชาชน ผมเองก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนั่งพูดที่ไม่ใส่หน้ากากอะเพราะกูนั่งคนเดียว กูนั่งคนเดียวก็เลยไม่ได้ใส่หน้ากากจัดกล้องเอง จัดไฟเองจัดอะไรเอง นะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีเอาสตางค์ของรัฐบาลหรอกและไม่เอาด้วย ไปให้สลิมไปให้สื่อที่เป็นสลิมก็แล้วกัน เขาขาดแคลนเขากำลังจะอดตายก็ไปให้เขาไปจุนเจือเขาเขาอุตส่าห์เลียแข้งเลียขาเลียบาทารัฐบาลก็เชิญมึงไปเลย แต่จำไว้นั่นคือเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน แทนที่จะเอามาช่วยประชาชนไปซื้อวัคซีนตอนนี้วัคซีนมันไม่พอ นะเปิด เปิดให้พี่น้องประชาชน walk in walk in คือเดินเข้ามาฉีดได้เลย เหมือนกันในต่างประเทศสหรัฐอเมริกานี่ เขามีหมอไปอยู่ข้างถนน ใครเดินผ่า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 นไปผ่านมาเข้าไปเลยเขาฉีดได้เลยไฟเซอร์โมเดอร์นาคุณจะเอายี่ห้อไหนคุณเลือกแต่บ้านเราเราไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีสิทธิ์เลือกแต่พี่น้องประชาชนเขาก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ให้ความร่วมมือและผมเองก็ให้ความร่วมมือก็ บอกในรายการนี้เสมอว่าผมไม่ขัดข้อง แถมยังให้กำลังใจประยุทธ์ด้วย เพราะอยากให้มันฉีดให้สักยี่สิบล้านคน คนไทยมีหกสิบล้านยังไงก็เอาให้ได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เวลานี้มันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ ได้สองล้านไหมได้สามล้านไหมมันตายทุกวันน่ะวันนี้แถลงข่าวตายยี่สิบห้าคน นี่คือความช้ำใจนี่คือความ เรียกว่าจิตตกคือฟังแล้วผวาฟังแล้วผวาทุกวัน ผวาว่าเฮ้ยวันนี้ไปโดนแจ็คพอตลูกเมียใครไปโดนแจ็คพอตกับญาติพี่น้องใคร คนนั้นก็เสียใจ มันเป็นอย่างนี้ครับ ฉะนั้นออกไปเถอะครับให้คนที่เขามีศักยภาพมาเป็นรัฐบาลไม่ใช่คุณเป็นไปวันๆแล้วก็บริหารจัดการที่สังกะบวย นะจะกู้เงินอีกแล้วเจ็ดล้านล้านคุณกู้อีกแล้วพอใครวิพากษ์วิจารณ์คุณก็ สั่งสุนัขทรงเลี้ยงของสมเด็จตู่ออกมาสับโครมโครมออกมาต่อต้านออกมาวิจารณ์หรือออกมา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 ด่าตอบ แล้วเวลานี้นอกจาก ฝ่ายค้านด่าฝ่ายค้านมาค้านฝ่ายค้านมาบ่นฝ่ายค้านมาวิจารณ์มันเป็นเรื่องปกติ แต่สื่อมวลชนออกมาวิจารณ์เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ เพราะผมนะมีมีหน้าที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ถามว่าบางครั้งเชียร์ไหมบางครั้งชื่นชมไหมบางครั้งให้กำลังใจไหมมี ใครที่ชมไอ้บุญรวีในรายการบุญรวีตีข่าวหรือรายการตอนเช้าของผมที่ชื่อว่าข่าวทะลุไมค์ ผมให้กำลังใจ ให้กำลังใจพี่ยุทธตลอด ว่าให้สู้ แต่ดูแล้วมันเป็นท่าทางว่าให้คุณสู้ไปไม่ไหว สู้ไปไม่ไหวก็ลาออกไป ขนาดพวกเดียวกันนะเป็นรัฐบาลด้วยกันเขายังออกมาสับคุณเลย แล้วคบได้ไหมอย่างนี้ มารยาทไม่มีแล้วรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดนี้มารยาทด้วยกันไม่ต้องไปคิดถึง ในการที่ให้พี่น้องประชาชนเปิดให้ walk in เข้าไปเนี่ย คือเข้าไปเลยไม่ต้องจอง เป็นความคิดของอนุทิน รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่โดนประยุทธ์เบรกกลางคอรอมอว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วตรงนี้ walk in ไม่ได้เพราะ อ้างว่าวัคซีนไม่พอ เสร็จแล้วพอมาวันนี้ วันนี้ตามข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์ เป็นเรื่องเขาบอกอย่างนี้ เป็นเรื่องครับ โฆษกพรรคภูมิใจไทยเดือด เดือดนี่แปลอะไร ก็เดือดก็คือเดือดพี่ว่า <laughs> มันจะแปลว่าอะไรเราเออน้ำเนี่ยถ้าเป็นน้ำน้ำเย็นไปตั้งตรงเตามันยังไม่เดือดมันก็เย็นเอามือจุ่มได้แต่ถ้ามันเดือดคุณลองมือจุ่มไปสิ ถ้าอยากรู้ว่ามันเดือดยังไงเอามือไปจุ่มน้ำเดือดเดือดดูกันแล้วกัน โพสต์ออกมาเฉ่งนายกครับ หลังจากที่นายก สั่งเบรกเปิดจุด walk in ฉีดวัคซีนตามที่นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ประกาศให้บริการในเดือนมิถุนายนไปแล้วนั้น นายภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองซึ่งเป็นโฆษกพรรคภูมิใจไทย ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า หากยังมัวแต่ ยึดติดกับไอ้หมอพงหมอพร้อม ประชาชนจะติดโควิดกันหมด เข้าใจไหมลุง คนเขาบอก ยังไม่รู้ฟังดื้อรั้นถูลู่ถูกังทิฏฐิทิฏฐิทิฏฐิมานะสูงเป้าห้าสิบล้านคนหากไม่อยากให้เป็นแค่ลมปากลุงหาวิธีอื่นมาอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านเถอะ แทนที่จะช่วยทำให้มันไปไว คนเข้าถึงง่ายกลับเป็นตัวถ่วงและสร้างกำแพง ให้คนเข้าถึงวัคซีนยาก เขาด่าคุณนะประยุทธ์ว่าคุณเป็นตัวถ่วง อย่างที่ผมขึ้นคอนเทนต์วันนี้รัฐบาลยอมรับนี่คือพวกเดียวกันนะ ผมถึงบอกว่ารัฐบาลยอมรับ เป็นตัวถ่วงความเจริญคือตู่ รัฐบาลยอมรับเป็นตัวถ่วงความเจริญคือตู่คือใครพูด ใครพูดพลาดอนปริศนานันทกุล ก็เป็นพวกเดียวคุณเขาถือว่าคณะรัฐบาลนะ แล้วคุณออกมายอมรับ ว่ารัฐบาลคือหัวหน้าคือผู้นำเป็นตัวถ่วง อ่าเป็นตัวถ่วง คือเละเทะรัฐบาลกดกัดกันเองอะชาวบ้านสุดเอื้อมเอาเวลานี้ เป็นตัวถ่วงครับ เป็นตัวถ่วงเป็นตัวถ่วงความเจริญสร้างกำแพงให้คนเข้าถึงวัคซีนยาก แล้วแบบนี้เป้าห้าสิบล้านคนนะลุงจะเสร็จเมื่อไหร่ หรือว่าให้คนเข้ามาสร้างภูมิกันเองด้วยการรับเชื้อโควิดกันทั้งประเทศ เออเพลียเพลียด่าจนเพลีย นอกจากนี้พระดอน ปริศนานันทกุลยังโพสต์ยืนยันว่า วิธีการเปิดให้ประชาชน walk in เข้ามารับวัคซีนนั้นไม่ได้ยุ่งยาก โดยระบุว่าวิธีจากการจัดอันดับ walk in ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากแม้แต่น้อยท่านก็แค่กำหนดให้ชัดเจนว่ารับคิวไหนจำนวนเท่าไหร่คนเข้าคิวเต็มแล้วเขาก็กลับบ้านแล้วมาวันอื่นเท่านั้น ไม่ใช่คิดแต่ทำไม่ได้ชาติหน้าก็ทำไม่ได้โอ้โห ดูถูกดูแคลนนายกมากเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ทำไม่ได้ ชาติหน้าก็ทำไม่ได้โอ้โห พรรคภูมิใจไทยนี่เขาดูถูกนายกนะ เขาบอกชาติหน้ามันก็ทำไม่ได้ โอ้โหให้เด็กด่าให้เด็กดูถูกดูแคลนนี่มันรุ่นลูกนะไอ้พลาดอนเนี่ย มันรุ่นลูกประยุทธ์นะแล้วออกมาด่าพ่อประยุทธ์มาด่าคุณคุณลุงประยุทธ์เนี่ย เออเขาบอกว่าชาติหน้าก็ทำไม่ได้ ไม่ใช่คิดแต่ทำไม่ได้ชาติหน้าก็ทำไม่ได้ แต่คิดว่าทำได้แล้วหาวิธีทำได้พรุ่งนี้ก็ทำได้โอ้โหเขาสอนเลยเว้ยเฮ้ย พี่ยุทธ เขาสอนพี่ยุทธเลยนี่มันเด็กรุ่นลูกนะมันเป็นสสเป็นโฆษกพรรค ภูมิใจไทย แล้วภูมิใจไทยตรงไหนนี่ลูกน้องไอ้หนูนะ ถามหนูรู้ไหมรู้รู้กันพวกนี้มึง เขารู้กันในพรรคเฮ้ยเอาหน่อยสิเฮ้ย ซัดนายกหน่อยสิ เขายักคิ้วหลิวตา ให้ออกมาด่านายก ให้เด็กรุ่นลูกออกมาด่านายก เสียฟอร์มไหม เสียฟอร์มไหมยุทธ เสียสิแต่ผมเป็นนายกเนี่ยผมตบปากแล้ว ก็คนในบ้านกูอะ กินข้าวกู นอนบ้านกูใช้แอร์ของกูแล้วเสร็จออกมาด่ากูเงี้ย เคยได้ยินคำว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคาไหมยุทธ ใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมนี่แหละนี่แหละ ไอ้ไอ้ไอ้พลาดอนเนี่ยกินบนเรือนขี้รดบนหลังคา ก็ไล่มันออกจากบ้านไปสิเอามันไปทั้งหมดเลย ทำไมไม่ทำอ่ะแล้วปล่อยให้เด็กมันด่าอย่างเงี้ย เนี่ยมันด่าอย่างเงี้ยมันบอกชาติหน้าก็ทำไม่ได้ มันดูถูกภูมิปัญญานายกนะ เออนี่จริงๆผมเป็นผมผมเป็นนายกผมไม่ยอมอ่ะ ผมไม่ยอมอ่ะผมตบกระโหลกเลยอย่างนี้ เสร็จแล้ว แล้วเป็นยังไง นะถ้าเป็นในบ้านเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเจ้าบ้านนาย หรือบ้านสมเด็จประยุทธ์เขาจะมีสุนัขทรงเลี้ยงไว้เห่าไว้กัด อ่านี่นี่นี่ประยุทธ์ไม่ใช่เชื้อ ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์แห่งเอ่อเอ่อกับประเทศกาลาแลนด์นะ อ่าประเทศกาลาแลนด์นี่เขามี อ่า หรือว่าประเทศกัมพูชานี่เขามีสมเด็จฮุนเซนนะบ้านเราจะเป็นสมเด็จประยุทธ์สมเด็จป้อมสมเด็จประวิตรสมเด็จอนุพงศ์นี่เราตั้งได้ลิเกเขาตั้งได้อย่างนี้ เวลานี้มันเหมือนโรงลิเกแล้วบ้านเราเนี่ย มันหลอยถ้อยแล้วเป็นโรงลิเกสมมุตินามตามท้องเรื่องสมเด็จประยุทธ์ <laughs> สมเด็จประยุยหัวคุด มาแล้วครับอะไรทำนองนี้คือคุณไปเล่นลิเกกันแล้วกัน อ้าวศิระเจนจาคะ สว สนสนอะไร อ๋อสวสวสวเอ้ยไม่ใช่สส สสนี่ก็คือสสสวก็คือสวสนก็คือสุนัข แต่นี่ไม่ใช่ท่านเป็นสสกทมพรรคพลังประชารัฐ ก็บอกฝากไปถึงอนุทินและสมศักดิ์ปริศนานันทกุลพ่อของนายพลาดอนให้ดูแลกริยามารยาทพลาดอนซึ่งเป็นถึงโฆษกพรรคร่วมรัฐบาล แต่มาพูดกับผู้ใหญ่เช่นนี้ไร้วุฒิภาวะ พรรคภูมิใจไทยคิดดีที่เลือกคนแบบนี้มาทำหน้าที่ หากมีข้อเสนอแนะและวิธีการจัดการได้ดีกว่าควรเสนอมาในฐานะพรรคการเมืองฝ่ายบริหาร เสนอผ่านนายอนุทินนำมาปรึกษานายกไม่ใช่ออกมาใช้ถ้อยความแบบ ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเป็นเด็กไร้มารยาทไร้สมองคิดได้อย่างไร <laughs> ไอ้พลาดอนมึงโดนด่าแล้วมึงโดนกัดแล้วมึงโดนกัดแล้ว มึงยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อย่างศิลามันว่ามึงยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม มึงยังดูดนมอยู่เปล่า สงสัยจะดูดนมอยู่มั้ง ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมไร้สมอง ไร้สมองไม่ใช่ออกมาใช้ถ้อยคำแบบปากไม่กลิ่นสิ้นน้ำนมปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม เป็นเด็กไร้มารยาทไร้สมองคิดได้ยังไง ให้คนจำนวนมากมายืนออเพื่อรับคิว แล้วทำให้กลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ ที่สถานีกลางบางซื่อ นายภราดรจะขอให้พ่อตัวเองมาช่วยรับผิดชอบให้หรือไม่ นายภราดรน่าจะเติบโตมาจากตระกูลที่ยิ่งใหญ่มีเงินมีทองไม่ขาดมือไม่เคยรู้ว่าการเดินทางของคนที่หาเช้ากินค่ำไม่ใช่เรื่องสนุก ต้องเสียค่ารถค่าน้ำมันเสียเวลาทำมาหากินเวลาคนด่ารัฐบาลด่านายกนายภราดรกับพรรคภูมิใจไทย เคยแอนอกมารับบ้างหรือไม่ เจ็บไหมภราดร ด่าเจ็บนะ ด่าเจ็บแทนเจ้านายมันนะ เออ นี่คือเส้นเลือดใหญ่รัฐบาลนะ เหมือนกับศักดิ์สกวยเอ้ยศักดิ์อะไรศักดิ์อะไรนั่นแหละด็อกเตอร์ ศักดิ์สกวย อะไรนั่นแหละศักดิ์ศักดิ์ตะกล นั่นเขาก็เส้นเลือดใหญ่ เหมือนกับพี่ธรรมนัสนะพี่รู้จักพี่ธรรมนัสไหมพี่แป้งอ่ะพี่แป้ง รัฐมนตรีแป้งนั่นเขาก็เส้นเลือดใหญ่ เขามีเส้นเลือดใหญ่ออกมาช่วยนี่ก็คือหัวใจของ ของรัฐบาล ถ้าไม่มีศิระไม่มีแป้งและมีแป้งไม่มีรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีศักดิ์สกวยไอ้ศักดิ์สกลเนี่ย รัฐบาลเจ๊งไปแล้วไปไม่รอดแล้ว เอ้าทีนี้อ่ะเป็นหน้าที่ของเส้นเลือดใหญ่รัฐบาลต้องอาศัยเขา นะ ศักดิ์สกวยไอ้ศักดิ์สกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกกล่าวว่า เรื่อง walk in ฉีดวัคซีนนายอนุทินชี้แจงแล้วว่าเป็นแผนสำรอง นายกขอดูการฉีดในแผนปกติจองผ่านหมอพร้อมก่อน นายภราดรไม่ควรออกมาวิพากษ์วิจารณ์ควรพูดช่วยนายก และรัฐบาล สร้างการรับรู้กับประชาชนถึงการทำงานกลับทำตัวเป็นฝ่ายค้านออกมาโจมตีนายกไม่ให้เกียรตินายก อย่างน้อยควรจะให้เกียรตินายกหรือให้เกียรติอนุทินบ้างในฐานะเป็นลูกพรรคภูมิใจไทย ต่อมาตอบโต้เลยครับทันทีทันควันเลย ภราดรก็ออกมาตอบโต้บอกผมไม่ได้อ่านและไม่ได้ฟังความเห็นของไอ้ศิระเหมือนมวยไม่มีราคาม้าไม่มีชั้น <laughs> มันใส่คุณแล้วศิระ คุณน่ะมวยไม่มีราคาม้าไม่มีชั้น เป็นม้าอะไรม้าแกลบ ไปลงแข่งก็อยู่บ้วยเลย เด็กมันด่าคุณอย่างนี้นะศิระ ภราดรมันเด็กกว่ามันเด็กเมื่อวันซืนอย่างที่ศิระบอกอะไม่ไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม แล้วมันก็ด่ากลับเลยบอกม้าไม่มีชั้น มวยไม่มีราคาคือเขาไม่ให้ราคาคุณเลยอะ เขาไม่ให้ราคาคุณเลยม้าไม่มีชั้นเพราะทุกครั้งเพราะทุกครั้งที่คนคนนี้แสดงความเห็น น้ำลายบูด <laughs> มันบอกคุณน้ำลายบูด ไอ้ศิระบอกคุณน้ำลายบูดเว้ย แทบไม่เคยเห็นมีครั้งใดที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเลย แต่หากจะบอกว่า ผมมีพฤติกรรมไม่ต่างจากเด็กอมมืออมมือก็อยากจะชี้แจงว่า ผมเป็นเด็กเพียงแต่อายุไม่เหมือนบางคนที่แก่เพราะกินข้าวอ้าว เฮ้ยมึงด่ากูด้วยหรือเปล่าแก่เพราะกินข้าว ก็มึงก็แก่ทั้งนั้นอีกหน่อยมึงก็แก่ คือไอ้คนด่าเนี่ยโอ้ไอ้แก่อย่างงู้นไอ้แก่งี้กูเห็นมึงตายก่อนกูทั้งนั้นเลย มะเร็งแดกตายห่าหมด ตายก่อนทั้งนั้นแหละ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยคุยโม้โอ้โหไอ้นี่คนรุ่นเก่าไอ้นี่โอ้โหแก่กะโหลกกะลา คนด่าผมก็มี เผลอแป๊บเดียวตายห่าแล้วมีอยู่คนหนึ่ง ด่าผมฟังรายการข่าวทะลุไมค์เสร็จผมเตรียมจะฟ้องอะให้ทนายร่างเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเฮ้ย จะไปยื่นฟ้อง มีข่าวเข้ามาว่ามันตายแล้วก็เช็คใบมรณบัตรเฮ้ยมันตายจริงๆอายุแค่สามสิบอะ ไม่ถึงดีอะ มันบอกผมโธ่ไอ้บุญรวีไอ้แก่กะโหลกกะลาไอ้เท่าลามกไอ้อะไรลามกเข้ามานะผมไม่เคยพูดลามกเลย ไม่เคยเรื่องใต้สะดือไม่เอาไม่ใช่พิมพ์ริพายเออไม่เอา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  เอา เอาแต่เรื่อง คุยแบบชาวบ้านชาวบ้านภาษาหลวงพ่อคูณบ้างก็เท่านั้นเอง แล้วก็บอกอย่างนี้ บอกว่า ไอ้ศิระในแก่เพียงเพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นาน เอาพ่อออกมาแล้วอ่าตัวพ่อของไอ้พลดอนออกมา ตัวพ่อว่าไงสมศักดิ์ปริศนานันทกุลอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้โพสต์ออกมาผ่านเฟซบุ๊กตอบโต้ศิระ บอกว่าผมสอนลูกให้อ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ แต่ต้องไม่อ่อนข้ออ่ายืนเคียงข้างลูกเลยมันต้องอย่างนี้พ่อกับลูก ลุยแม่งเลยเอาเลย ผมสอนลูกให้อ่อนน้อมถ่อมตนและไม่อ่อนข้อ ไม่อ่อนข้อให้กับความไม่ถูกต้องและที่สำคัญต้องไม่กลัว อย่าก้มหัวให้กับคนที่กลาง ไม่เข้าท่า ลูกเป็นสสมาหลายสมัยศิระเป็นสสสมัยแรก ใครที่ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ทำไปทำมามึงไรศิระปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนี่พ่อมันพูดนะพ่อพระดอนพูด เอากัดกันเข้าไป ซัดกันเข้าไปเละเทะหมดแล้วเอา ไม่มี ไม่มีที่เราจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยพี่น้องทั้งหลาย ตั้งแต่รัฐบาลประยวยเนี่ยเข้ามารับผิดชอบบ้านเมือง ดูตรงไหนบ้างว่าเราจะเห็นอนาคตของลูกหลานเรา มีแต่อนางอมันจะติดหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่จะทำพระราชบัญญัติกู้เงินอีกเจ็ดแสนล้าน แล้วมันกี่ล้านล้านแล้วตอนเนี้ย เขาบอกไม่กู้ก็ไม่มีจ่าย กู้มาทำไมก็ไม่เห็นพูดเรื่องโควิดไม่เห็นพูดเรื่องไปช่วยประชาชน มันต้องช่วยพี่น้องประชาชนคนที่หาเช้ากินค่ำคนที่ค้าขายไม่ได้มันต้องไปชดเชยเขา เขาเปิดร้านขายของไม่ได้มันไปปิดเขาเขาไม่ให้นั่งเก้าอี้ เขาก็ขายของไม่ดี การท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยมันต้องช่วยเขา ในต่างประเทศเขาช่วยหมดโรงแรมก็ดีอะไรก็ดีที่ ไอ้โควิดมันทำร้ายเนี่ยรัฐบาลไปปิดเขาไปกั้นเขาไปกำหนดมาตรการสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดโค่นเง่าสักราชเขาเนี่ย เขาต้องช่วยครับ ช่วยกิจการพวกนี้ให้เดินต่อไปได้ จะเป็น เอส เอ็ม อี จะเป็น Micro เอส เอ็ม อี มึงต้องไปช่วยเขา ไม่ใช่บอกว่า ตัวใครตัวมันเวลานี้เหมือนตัวใครตัวมันและไอ้เงินที่กู้มาเอาไปไหน โยนให้กองทัพไปซื้อรถถังซื้อปืนซื้อเฮลิคอปเตอร์ซื้อเรือดำน้ำ แล้วเห็นประชาชนเป็นอะไรล่ะตายวันตายคืนวันนี้แถลงมาตายยี่สิบห้าคน พรุ่งนี้อีกเท่าไหร่ไม่รู้จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้อีกนานไหมยุทธ อีกนานไหมครับผมไม่ได้จงเกลียดจงชังรัฐบาล แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับพี่น้องประชาชน เราเป็นรัฐบาลเนี่ยผมบอกว่าอย่าขี่หัวขี่คอพี่น้องประชาชนจงอยู่ในหัวใจ เพราะท่านเป็นผู้รับใช้ประชาชนท่านลืมไหมลืมหรือยังท่านอาสาสมัครเป็นผู้รับใช้ประชาชน ไม่ใช่อาสาสมัครมาขี่หัวประชาชน ให้เห็นหัวประชาชนบ้างวันนี้เขาตายเท่าไหร่ยี่สิบห้าคน ที่เปิดเผยในวันนี้โดยสบค พรุ่งนี้จะตายเท่าไหร่มะรืนนี้จะตายเท่าไหร่ สี่วันร้อยสี่วันร้อยสามวันร้อยสี่วันร้อยและจะอีกกี่ศพ นี่ใกล้พันศพเข้ามาแล้ว คนเดียวก็ตายไม่ได้เว้ย คนเดียวก็ตายไม่ได้นั่นมันคือชีวิต กว่าที่เขาจะเกิดมาหนึ่งเดือนสองเดือนห้าขวบสิบขวบ กว่าเขาจะโตเขาเป็นกำลังของชาติ ควรจะฟังเขาบ้างควรจะหามาตรการที่ดี ฉีดวัคซีนควรจะเลือกวัคซีนที่มันปลอดภัยหน่อย วัคซีนที่ทั่วโลกเขาใช้อยู่ซึ่งมันปลอดภัยมากไฟเซอร์ หรือว่าโมเดอร์นา หรือว่า ชิโนฟาร์ม นะที่องค์การอนามัยโลกเขารับรองยังมีอีก สี่ห้า ยี่ห้อนี้แหละ ให้พี่น้องประชาชนเขาเลือกได้สิเว้ย เวลานี้เขาเลือกได้ไหมล่ะ คุณจะฉีดจะฉีดอะไรชิโนแวค เอสตราเซเนกาเอสตราเซเนกาพอไหมตอนนี้ชิโนแวค แล้วประชาชนเขาก็บอกเฮ้ยไอ้นี่ไอ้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 ซีพีมันมีหุ้นนี่ ก็อุดหนุนกันหน่อยคนไทยด้วยกันเออเชิญวางไปเถอะนี่เขาถึงเรียกอุ้มเจ้าสัวไง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวช่วงบ่ายๆทุกวัน หลังจากท่านชมรายการข่าวทะลุไมค์ตั้งแต่ตีห้าครึ่งมาแล้วตอนบ่ายก็บุญรวีตีข่าวนะใครยังไม่เป็นสมาชิกสมัครซะข้างล่างมีสมัครสมาชิกแล้วเดี๋ยวใกล้สิ้นเดือนนี้ผมจะแจกเสื้อสิบตัว สิบตัวสุ่มแจกอันนี้นะครับเสื้อสวยมากผมไปทำเองไปดูเองนะผ้าอย่างดีเลยในรายการข่าวทะลุไมค์เขาขายสี่ร้อยเก้าสิบรายการนี้เราสุ่มแจกฟรีแต่ท่านต้องสมัครสมาชิกถามว่าสมัครสมาชิกเสียเงินเท่าไหร่ วันละบาทกว่า วันละบาทกว่าเดือนนึงก็แค่ห้าสิบบาท ถ้าเป็นแฟนคลับบุญรวี เอาหน่อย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 ผมจะได้นั่งจัดรายการนานๆและ ให้ท่านช่วยชมโฆษณาให้จบ จะได้เงินไปกินไปใช้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวบ้าง นะก็อาชีพก็อย่างนี้แหละครับ ช่วยกันเรามีความจริงใจต่อกัน นะช่วยกันฟังให้จบโฆษณาดูให้จบก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ